สวัสดีครับ อันนี้ป้องพาชิลไม่ได้มาชิลอะไรธรรมดาละ นี่เห็นรถอยู่ข้างหลัง พามาชมรถจริงๆจะมาทดลองขับนัดไว้ทดลองขับนะครับ แน่นอนจอดชิดรถไฟฟ้า NETA V ซึ่งผมสนใจมากๆนะครับตอนนี้มาอยู่ที่อ่า V Group Car อยู่ตรงโพแก้วนวมินทร์นะครับ ก็จริงๆเป็น เป็น dealer ซูซูกิเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นมันปิด เต็นท์บังอยู่ของซูซูกินะครับ แล้วเขาก็จะมาเปิดเป็น dealer ของ NETA V อยู่ใกล้บ้านผมมากนะครับ อยู่ตรงนวมินทร์ตรงซอยโพแก้วเลี้ยวเข้ามานิดเดียวเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมรอที่จะ test drive อยู่ คัน test drive จะเป็นคันที่อยากได้คือคันสีเขียวเขียวครามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูถ่ายคันสีขาวนี่ให้ดูหน่อย จริงๆเคยดูที่มอเตอร์โชว์มานิดนึงแล้ว แต่ว่าคนเยอะถ่ายอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันนี้กัน เดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ เดี๋ยวคันที่โชว์เป็นคันสีขาวนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ชมนี้ก่อน อืม จริงๆตอนมอเตอร์โชว์ได้ดูบ้างแล้วนะครับ นี่คือภายใน ของ NETA V ปึ๊บ ขอเข้าไปนั่ง พอดีน้องพริตตี้กำลัง พูดอยู่เลย โอเค จะขอปรับเบาะหน่อยนะครับ นี่ อันนี้จุดเด่นของเขาแน่นอน อันนี้ดูพวงมาลัยซึ่งมีตัดหัวตัดท้ายนะครับ พวงมาลัยสองก้าน จริงๆกระชับมือ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ คือดูแล้วกระชับมือ มีตรงนี้เก๋ไก๋เลย นี่มีเส้นแบ่งตรงกลาง แล้วก็จุดเด่นของความ minimal simple มากๆของ NETA V คือ จอกลางจอ control ที่ ขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ แต่ว่าคันที่จอดโชว์นี้ยังไม่ใช่คัน test drive ก็ เขาไม่สามารถสตาร์ทเปิดให้ได้ เดี๋ยวเราไปดูคันที่ test drive กันนะครับ ดีไซน์อะไรต่างๆมินิมอลหมดเลยนะครับ อันนี้ไฟฉุกเฉิน วางแก้ว ตรงนี้ ทุกอย่าง ตรงนี้ก็ทำเป็นลายให้มันเป็น กึ่งอลูมิเนียมก็สวยดี แต่พลาสติกพลาสติกขึ้นรูปหมดนะครับ ก็ตามราคาแต่ผมว่าคุ้มค่ากับ ราคานี้นะครับ แล้วก็มีจอซึ่งเดี๋ยวเราไปดูคัน test drive กัน จอแสดงผลต่างๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เบาะเองนี้ให้ดูเบาะเบาะเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์นะครับ แต่ว่า ผมลองนั่งแล้วเนี่ย กระชับ พอดีตัวขาเบาะปรับ มือไม่อัตโนมัตินะครับเบาะปรับมือแต่ว่าคนตัวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อย่างผมผมว่าผมนั่งสบาย เป็นเบาะกระชับตัวใช้ได้นะครับ ใช้ได้อ่านี่คือเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้เลยเป็นหัวใจของ NETA V เลยว่าทุกอย่าง control จาก แผงควบคุมจอกลางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่านี่ขอมาดูข้างหลังหน่อยมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับว่าจะกว้างขนาดไหน วัสดุประตูนี่ก็ต้องอ่าเข้าใจว่ามันตาม ตามงบประมาณราคาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขึ้นรูป อันนี้ก็จะทำเป็นหนังสังเคราะห์ นิ่มๆหน่อย นะครับโอเคนี่เข้ามานั่งข้างหลังบ้าง ข้างหลังจริงๆบอกว่า Legroom นี่โอเคนะครับ จริงๆ ถ้าคนนั่งหน้าสูงกว่าผมขยับมาหน่อยก็พอจะพอดีขาผมเลย อ่า headroom ข้างหน้าข้างหลังนี่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ แล้วก็มีพนักพิงเลื่อนได้นะครับ เลื่อนได้ประมาณนี้นี่คือสุดของเขานะครับ ข้างหลังน่าจะไม่มีแอร์ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จ มีช่องวางมือถือ อืมนะครับ ก็มินิมอลใช้ได้นะครับ
ที่ดีอย่างลามิน่าฟิล์มของเรานั่นเองนะคะ
อ่า นี้พามาดูท้ายของ
และวันนี้อยากจะแนะนำนะคะคือส่วนหนึ่งของลามิน่าดิจิตอล
NETA V คันนี้นะครับ
ซี เอ็ม วันนะคะ
อ่า สีขาวนี่จริงๆก็ดูสวยเหมือนกันนะครับ
เป็นฟิล์ม digital booth ค่ะนะคะเพื่อรถค่ะป้ายแดงค่ะ
พามาดูท้าย
มาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ digital boost ค่ะพาทุกท่าน
นี้ไฟ Full แอล อี ดี เลยนะครับ ไฟเบรกก็สวยงาม
เทคโนโลยีแบบเดิมๆยุคเดิมๆนะ คะเข้าสู่ยุค
Full แอล อี ดี
ห้าจีการผ่านสัญญาณต่างๆแบบได้อย่างง่ายมากๆไม่ว่าจะเป็น Easy Pass
นี่ มี นี่เลย NETA โลโก้อยู่ตรงกลางนะครับ
จี พี เอส ค่ะเครื่องข่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆนะคะรวมไปถึงรถอีวี
อืม มีเซ็นเซอร์สองจุด
อย่าง NETA V ของเรา ที่ก็มีการนะคะอัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ต่างๆค่ะ
ก็ พอสำหรับการใช้งานนะครับ พอสำหรับการใช้งาน
ก็สามารถทำงานได้อย่างเป็นประสิทธิภาพ
ขอเปิดดู ขอเปิดดูข้างหลังก่อน
เร็ว แรงลื่นเสถียรไม่มีสะดุดอีกด้วยนะคะ
อืม พื้นที่เก็บสัมภาระ
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะฟิล์ม
จริงๆวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ กับใบเล็กสักใบหนึ่งได้พอดีนะครับนี่อุปกรณ์แถมของเขาสำหรับเป็นเป็นสายชาร์จสำหรับกรณีฉุกเฉินนะครับ สามารถนี่ไปต่อกับอ่าปลั๊กจากที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแบตเราใกล้จะหมดจริงๆฉุกเฉินก็มาชาร์จได้นะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบการความเป็นส่วนตัว
อ่า อุปกรณ์แถมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ไม่มีล้ออะไร ไม่มียางอะไรนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์สำหรับปะยางมีมาครบพร้อม เสียดายว่า accessory ต่างๆนี่เขายังบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ อย่างเช่นถาดสำหรับรองวางของต่างๆเรียกว่าใช้ได้ครับ
ในแล้วนะคะ
ข้างหลังก็กว้างใหญ่โต
ค่ะแม้ว่าขับในเวลากลางคืนค่ะนะคะเข้มหรูระบายความร้อนอัตโนมัตินั่นเองค่ะ
นี่เราพามาดูนี่ตรงนี้เลยนะครับ
มาด้วยกับอานุภาพนาโนโซนิกไฮโปรชิลค่ะ
จุดสำคัญนี่หัวใจ
ที่เรียงตัวเชิงซ้อนตาข่ายนะคะทับซ้อนกันหลายชั้นนะคะด้วยห้องสุญญากาศอย่างดี
นี่คือ ที่เก็บ นี่เลยครับ นี่เลยตรงแท่นชาร์จ
นะคะเพื่อให้คุณสมบัตินะคะในเรื่องของความเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
มีแท่นชาร์จ สำหรับ เต้าชาร์จเอซี
และยังมีในส่วนของชมพูตาข่ายนาโนเน็ตค่ะนะคะช่วยระบายความร้อนอัตโนมัติได้เป็นอย่างดีด้วย
ไฟบ้านอยู่ข้างบน นะครับ นี้ไฟบ้านข้างบน ชาร์จประมาณ หกถึงหก
อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะปกติทั่วไปแล้วเนี่ย
ชั่วโมงครึ่งอันนี้ที่ ที่เซลล์เขาบอกนะครับหกชั่วโมงครึ่ง
เวลาเราจอดรถตากแดดเนาะ
อันนี้สำหรับดีซีเป็นอันนี้
นะคะเราเกิดไอรู้สึกว่าโอ้โหความร้อนมันอบอ้าวอยู่ในรถของเรานะคะทำยังไงก็ต้องเปิดกระจกรถลงนะคะแต่ว่าฟิล์มตัวนี้กาเซียของเราค่ะ
เป็นสำหรับ ชาร์จเร็ว fast charger นะครับนี่ ตามจุดตามปั๊มต่างๆนะครับ
ตัวเนื้อฟิล์มของเขาจะช่วยนะคะทำให้รถของเราเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆสำหรับประเทศไทยและกรุงเทพมหานครแบบนี้นะคะ
ตรงนี้ นะครับ ก็ปิดเข้าไปได้ อ่า ไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่ที่หูช้าง ไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงนี้นะครับ
แต่ว่ายังมีความเป็นส่วนตัวค่ะนั่นคือเครื่องนอกสว่างแรงเช่นเดียวกันแล้วก็ผ่านสัญญาณดิจิตอล
อยู่ตรงซุ้มล้อ แล้วก็ ที่ ผมว่าสวยใช้ได้เลยก็คือตัว
ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ
ยางตัวแม็กซ์นะครับ
ฟิล์มของเราค่ะลามิน่ารับประกันทั้งหมด
เป็นสี
เจ็ด ปีเต็มนะคะ
ดำ
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ได้เลยหลายคนบอกโอ้โห
เทารมควันดีกว่าเทารมควันแล้วก็ ขนาด
ติดอยู่ลืมเลยนะคะเอาจริงๆแล้วฟิล์มของเราดีมากๆเลยค่ะ
สิบหกนิ้ว สิบหกนิ้วนะครับ ก็ใช้ได้
และนอกจากนั้นค่ะอยากจะแนะนำเลยค่ะว่าลงทุนเติมรถแล้วอย่าลืมเจาะจงนะคะเลือกฟิล์มลามิน่าของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น
ดูสวยงาม นะครับ ยางก็เป็นยาง ยางนำเข้าจากจีน นะครับ ก็อยู่ข้างหน้า
ซี เอ็ม วัน หรือจะเป็นกาเซียก็ได้เช่นเดียวก
อืม ไฟหน้าก็สวยงามนะครับดีไซน์ไฟเหี่ยว มี daytime running light แต่ว่าไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนโปรเจคเตอร์อยู่ แต่ว่าดีไซน์โครเมียมของโครเมียมสวยงาม สวยงามอยู่เหมือนกัน นะครับ กันชนก็จะดูเรียบๆ แต่ว่าทำให้มันมีมิติสวยงาม ใช้ได้ครับใช้ได้ สวยงาม อ๋อ นี่ระบบเบรกเนี่ย เมื่อกี้น้องเซลล์บอกว่าเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะครับ ท่านบอกด้วยราคารถไฟฟ้า ห้าแสนเจ็ด ห้าแสนแปด ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ได้แม็กสวยๆอย่างนี้เนี่ย ผมว่าคุ้มนะ คุ้มนะครับ คุ้มมาก อืม ใช้ได้กับคุณภาพนี้ อืม ฝั่งขวานี่ทำไว้เป็น dummy เฉยๆ ไม่มีเปิดไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆ เราเมืองไทยขับขับพวงมาลัยขวาก็ต้องไปใช้ข้างซ้าย นะ ก็สวยงามให้ดูทีหนึ่ง อืมแล้วก็เปิด ห้องเครื่องมา ก็มีแผ่นพลาสติกคลุมปิดมิดชิดนะครับ ข้างในก็เป็นอินเวอร์เตอร์เป็นหลัก แบตเตอรี่ก็อยู่ใต้รถนะครับ <laughs> อันนี้เติม น้ำปัดน้ำฝนธรรมดา ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร นี่คือรถ อี วี ทั่วไปนะครับ แต่ก็ดูวัสดุดูใช้ได้นะครับ อืม โอเค คัน test drive ของเรา เดี๋ยวจะไปนั่งคันสีเขียว เขาเรียกเขียว cyan นะครับ จะเป็นเหมือนเขียวคลามๆหน่อย สวยงามป่ะ อืม สีสวย เดี๋ยวน้องชื่ออะไรคะ น้องเจ น้องเจ เดี๋ยวจะไปนั่งสาธิต วิธีการขับใช้งานทุกอย่างนะครับ ได้ โอเค ไปกับนี่น้องคนนี้นะครับ ตั้งคู่กับพี่นะครับ ได้ขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวเราไป test drive กันครับ คันนี้ มาเข้ามาอยู่ในรถ test drive แล้ว
ครับผม
อันนี้ที่เมื่อกี้รถโชว์ไม่ได้ดูคืออันนี้นะครับ ต้อง ทำอะไรยังไงบ้างกับจอ control ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
คือคือคันนี้เนี่ยมันไม่ต้องสตาร์ทถูกไหม
ใช่ครับแค่เปิดประตู
เปิดประตูปั๊บ
ก็สตาร์ทเลย
เครื่องติดเลย
ใช่ครับ
แอร์ติดเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จอขึ้นตรงนี้มัน control อะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีระบบ charging นะครับเกี่ยวกับการบอกค่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ
นะครับการนัดหมายในการชาร์จนะครับ แล้วก็แหล่งจ่ายไฟเราก็สามารถดึงแบตเตอรี่จากรถเนี่ยไปจ่ายไฟในภายในบ้านได้
อืม อ๋ออ๋ออันนั้นมีฟังก์ชันนั้นด้วยใช่ไหมจ่ายไฟข้างนอก
นะฮะ ใช่ครับ แล้วก็ฟังก์ชันของการตั้งค่ารถยนต์ครับพวกนี้เนี่ย
ครับ อืม อ่าโอเค
จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับตัวรถทั้งหมดนะครับนะฮะ
เออ เอาแบบหลักๆก่อนนะครับ ขับขี่นี่ คือปกติมันจะมี
นะฮะ
อันนี้ได้ยินมาแน่ๆ ปกติ ปกตินี่คือความเร็วสูงสุดมันก็จะได้แค่
หนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่ง feeling เป็นยังไง มันจะหน่วงหน่วงป่ะหรือไงครับ
ถ้า feeling ก็คือเหมือนรถอีโคคาร์ทั่วไป
อืม
นะฮะ ส่วนสปอร์ตก็จะให้กำลังคล้ายๆกับเครื่องที่เป็น หนึ่งจุดสอง เทอร์โบ
อ๋อ ก็
พวกนั้น feel แบบนั้น
คือสปอร์ตเนี่ยก็จะจะเร่งแซงเร่งเร็วขึ้นก็ได้เป็นร้อยยี่สิบเท่าไหร่นะ
อือฮึ เร็วขึ้น ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่
ใช่ครับโดยประมาณ
อ่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยอ๋อนี่ก็เรียกว่าเหลือเฟือแล้วถ้าขับในเมือง
ใช่ ครับ
นะครับอ๋อโอเค
นะฮะ
ตอนนี้เราอยู่โหมดสปอร์ตอยู่แล้วครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้เลย
โอเค เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองพี่ลองดูสองโหมดได้ครับ
อ่ะได้ครับเดี๋ยวผมให้ลองโหมดปกติก่อน
ได้ปกติก่อน
ครับ
ครับ มันมี
สวิตช์ฟังก์ชันเรื่องของตัวหน่วงเวลาการเปิดไฟปิดไฟบนหน้า
อ่า ครับ
อ่าหน้ารถนะครับในขณะที่เราเนี่ยเข้าบ้านล็อกรถ
อ่า
เราเรียกว่า welcome welcome home อะครับ
ครับอ่า
อ่าตัวเนี้ยก็สามารถที่จะตั้งเรื่องของ การหน่วงเวลาไว้ได้นะครับ
อืมอืมอืมโอเค
สามสิบวิขั้นต่ำสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบวิ
โอเค ได้สิ่งนี้
ครับ ระดับไฟหน้าครับสามารถปรับสูงต่ำได้ถึงสามระดับครับ
อ่า อืม
การ regen
อ่า
ของแบตเตอรี่แบบเบาแบบกลางแบบแรงมีสามระดับ
อ่าอันนี้ก็คือเรื่องของความหน่วงของ
ความหน่วงของ
ละ
ของตัวแบตเตอรี่ของตัวใช่ครับ
ของเอ่อแบตเตอรี่นะ ของตัวไอ้เพลาขับมันนะมอเตอร์นะครับเออ
มอเตอร์ครับ
อ๋อโอเค
มีการ นะครับ
อ๋อนี่ลมยาง
เซ็นเซอร์
อืมอืมอืม
ตัวลมยาง
คือมันจะโชว์ที่ไหนครับโชว์โชว์ที่นู่นนะอ่ามันคือหน้าจอตรงนี้ก็จะแสดงผลที่จำเป็นทั้งหมดนะครับอันนี้สะท้อนแดดมองไม่เห็นอ่ะดูจอนี้หลักเดิม
บนหน้าจอใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็สัญญาณการเตือนตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดเอาไว้ความเร็วเราก็จะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่าโอเค
นะฮะ เราปิดได้แต่ถ้าปิด
ครับ
นะครับในโหมดสปอร์ตเราสามารถวิ่งเกินได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
อ่ายังไงมันก็จุดอยู่แค่ตรงนั้นนะนะครับครับ
ใช่ครับ โหมดการสตาร์ทนะครับก็สำหรับมือใหม่ ก็สามารถที่ใช้งานได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคาด belt
อืมอืม
ถึงจะสามารถที่จะขับได้
อ่าจริง
แต่ถ้าปกติถ้าไม่คาด belt เนี่ยก็ออกตัวได้เลยแต่มี
ๆอ๋อ
alarm ร้องในการเตือน
อ๋ออารามร้องอ่าก็เหมือนรถปกติ
ใช่ครับ
ครับอ่าอ่า
นะฮะ
สถิตนี่คืออะไรนะ
สถิตในขณะที่เราจอดรถครับ ไม่ได้ขับเคลื่อน
อ่า
นอนในรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อคือใช้ไฟเปิดแอร์
ใช่ครับใช่
แต่ว่าเหยียบ paddle ยังไงมันก็จะไม่ไป
ไม่ไปใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคเอออันนี้อันนี้
ใช่
work ครับ safety ด้วย
ถัดมาครับโหมดลากจูงในขณะที่เราหนึ่ง
อืม ครับ อืม
เอ่อเราต้องการที่จะจอดซ้อนคัน
อ่า
เราสามารถใช้โหมดลากจูงได้ในการเข็น
ครับ อ๋อครับครับ
นะฮะตัวนี้
โอเค
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจอดเข้าที่เกียร์ P ก่อน
อ่า
นะฮะเหยียบแป้น
ครับ
เบรกแล้วเข้าในโหมดของการลากจูง
อ๋อคือ
นะฮะ
เกียร์ P แล้วก็เหยียบเบรกถึงจะมาเปิดตรงนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเหมือนเข้าเกียร์ N นี่แหละนะ neutral ไว้นะครับอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือ one pedal นะฮะ
อันนี้คือ
คือพอเวลาเราเข้าเกียร์ครับ
อ๋อไอที่เป็น e-paddle ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ เราแตะคันเร่ง
อืม อืม
สักครู่ครับ
อ่ะโอเคครับได้เขารออยู่ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมานั่นอีกทีก็ได้ครับคุยอีกทีได้
อ่าฮะ ค่อยมาคุยกันได้ครับ
อ๋ออันนี้คือประเภทแบบคือเหยียบเบรกปั๊บมันจะชะลอก่อนหรือมันจะจอดเลยใช่ไหมอ่าเข้าใจละมาก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวเราไปลองขับเลยดีกว่าเขารอคันหน้ารออยู่นะครับ
อ่าใช่ใช่ครับ เกียร์ดึงขึ้นครับเหยียบเบรกดึงขึ้นจะเป็นเกียร์
อันนี้พี่ต้องกดป่ะ
R ไม่ต้องครับ
เอาไม่ต้องเลยใช่ไหม
ใช่ครับปัดขึ้นเหมือนไฟเลี้ยวเลย
โอเค แล้วมันขึ้นตรงไหนขึ้น R นะครับ
ฮะหน้าจอแสดงผลกล้องถอยให้เซ็นเซอร์หลังให้
ได้ อืมครับไป
ครับ
อืม กล้องชัดนะ
ชัดครับชัดเลย
ไม่ชัดเลยเออต้องถอยชัดแจ๋วเลยเออ ดีกว่าซูบารุพี่กว่า <laughs> ชัดมาก เดี๋ยวก่อนมันไปถึงตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวหักซ้ายเลยครับ
โอเคครับ
นี่ไงมีน้องมันอยู่ข้างหลัง
เออ
หักซ้ายสุดเลยฮะ
นี่ครับ
ออกเส้นทางก็จะเลี้ยวขวาครับ
อืมครับ ให้ไปออกนวมินทร์ใช่ไหมโอเคครับ
ก็ไปถึงซอยโพแก้วซอยหนึ่ง
อันนี้คือไม่ต้องกดอะไรเลยดัน
ดันลงครับ
ดันลงอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับตำแหน่งเกียร์ดี
อ๋อเออแต่มัน มันก็จะไม่ค่อย safety นะเพราะมันไปโดนง่าย
ก็ในขณะที่ขับถ้าเราเผลอไปปัดนะครับมันก็จะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้
เออ อ๋อ
ครับ
ถ้าเวลาที่มีความเร็วอยู่
เป็น ใช่ครับ
ไปโดนมันก็ไม่เปลี่ยนนะอ๋อโอเคเออถ้างั้นโอเคครับ
ไม่เปลี่ยนให้ยกเว้นเราจอดหยุดนิ่งครับ
อันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างซ้ายอ่าเหมือนซูบารุเหมือนรถยุโรปครับ
ข้างซ้าย ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเสียงดังมากอ่าแต่ว่ามันก็โอเคแต่ว่าจริงๆพี่ว่ามันปลอดภัยมัน safety ครับ บางทีเราลืมนะ
เป็นเสียงสังเคราะห์ออกลำโพง
ใช่ครับใช่ ที่เราลืม นี่ครับ อันนี้คือโหมดปกติอยู่นะ
หมดปกติอยู่ครับ
ไม่ใช่สปอร์ตครับโอเค
ครับผม
นี่ก็จะ เบานิดนึงแต่พี่อยากดูช่วงล่างมันหน่อย
ได้ครับ
เพราะนี่มันยังไม่ได้ปรับใช่ไหม
ครับ
เป็นล็อตแรกล็อตมอเตอร์โชว์นะครับ
ใช่ครับ
ที่ปล่อยแล้วเหยียบคันเร่ง
เป็นคนขับ ค่อยๆนะเป็นมันจะเป็นรถที่
ก็คือเหมือนรถทั่วไปใช่ไหม
เกรงใจหลักเหมือนเหมือนรถทั่วไป
มันก็จะพุ่งกว่าครับ
นุ่มเออแต่มัน control ง่ายกว่านุ่มกว่าค่ะ พวงมาลัยแบบนี้เออพี่ว่ามันดีกระชับมือขับง่ายเลย เฮ้ยแต่ข้างหลังนี่ คือ space ถึง headroom นี่แบบ พี่ตัวสูงๆยังโล่งเลยเนี่ย ได้อยู่เออเหลือๆเลย
เหลือ
จะให้ลองในโหมดสปอร์ตทางตรง
อืมลองหน่อยที่พี่ ไม่ได้ลอง เฮ้ยเดี๋ยวความรู้สึกที่นั่งข้างหลังมันก็ไม่ได้โยนขนาดที่เขา
เมื่อกี้ลงตรงสะพาน
ที่เขาเขียนกันนะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเออวิ่งธรรมดาก็โยนอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยความเร็วด้วย
อืมเนาะก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่คือถ้าปรับมามันจะต้อง
มัน
ดี
ดีกว่านี้
แน่นกว่านี้ขึ้นแน่ๆนะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตปิดไฟ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นโหมดสปอร์ต
อืมลองดู
มันจะพุ่ง มันจะพุ่งกว่าหน่อย
อืมมัน แบบ
นี่ก็ กดด้วยไหมคะ
แล้วกดเข้าไป
ข้างครับใช่
ต้องต้องเป็น N ก่อนไหมคะ
ไม่จำเป็นครับกดได้เลย
กด P เลย
คือกด P เลย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ไปเบรกเบรกค้างได้
โอเคฮะเริ่มตรงนี้
ใช่ ครับ
โอเคเสร็จสิ้นกัน test drive โอเคไหม
ครับ
ก็จะได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม อันนี้
อันที่หนึ่งนะคะ
โชว์กุญแจที่เรียกว่าเป็นนาจา
ฟรีค่ะหนึ่งรอบคันนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของประกันรถค่ะนะคะ
เป็นเหมือน อาวุธ ของเทพเจ้านาจานะครับ
ประกันนะคะ
เก๋ไก๋
ห้าปีเต็มหรือว่า
เบามาก
หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลค่ะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ
นะครับ ก็ใช้เปิดปิดประตูใช้ล็อกประตู
รับประกันแปดปีเต็มหรือว่า
ส่วนท้ายแต่ว่าถือกุญแจไว้
หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลนั่นเองค่ะนอกจากนั้น
กับตัวเปิดประตูรถเข้าไปนั่งปั๊บ
คุณลูกค้าค่ะยังได้ในส่วนของ
เครื่องติดเลยนะครับ
ตู้วอลนั่นเองค่ะตู้วอลคันนี้นะคะจะติดตั้ง
นี่เก๋ไก๋มาก อืมโอเค
อย่าง ดีนะคะ
test drive เรียบร้อยนะครับก็โดนตกไปเรียบร้อยจองแล้วสีเขียวคันนี้นะครับจองไปแล้ว
สี นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ
นะครับบริการดูแลจากน้องไอรินและ
ค่ะ
เจค่ะ
น้องเจจาก
เนต้านวมินทร์ค่ะ
เนต้าโพแก้ว นวมินทร์นะครับ V Group Car นะโอเคอยู่ใกล้บ้านผมด้วยนะเดี๋ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะชวนชวนมาเป็นลูกค้าน้องๆเขาน่ารักมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะสร้างศูนย์สร้างอาคารแล้วก็ศูนย์ซ่อมนะตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเนต้าซื้อซูซูกิได้ด้วยอ่านะโอเคขอบคุณครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมเป็นลูกค้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณต้องปิดท้ายกันหน่อยนี่ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวหนูจะไปให้ลูกพี่ต้องถอดแมสด้วยเดี๋ยวหนูจะไปให้ลูกหนูดูว่าจำพี่คนนี้ได้ไหมเขาเป็นใครลูกหนูติดตาม
มา เหรอ ลูกติดตามเหรอครับ ตายแล้วเป็นบทที่เร็วๆนะอ่านี่ครับดีใจได้มาเป็นลูกค้า NETA V กับ NETA V Group Car ที่
ค่ะ
NETA โพแก้วนะครับนวมินทร์นี่แล้วก็เจอแฟนคลับละครผมด้วยน้องอะไรเอ่ย
จิมมี่ค่ะ
น้องจิมมี่นะครับนี่เยี่ยมมาก น่ารักมากทั้งคกเลยนี่เดี๋ยวมาครับโอเคขอบคุณนะครับแล้วยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะแนะนำนี่รถดีๆของกลุ่มนี้ให้แล้วก็ติดตามละครนี่
ฝากติดตามละครของพี่เขาด้วยนะคะ
ทองทศนะครับทองทศ
พี่ทองทศ
เร็วมากเร็วมากโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ